สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะฝึกออกเสียงอักษรไทยที่มีชื่อว่า ยอหญิง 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 มาเริ่มฝึกกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างคำ 1 ผู้หญิง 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 2 สัญญา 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 3 ปัญหา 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 4 ญาติ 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 ผู้หญิงชอบทำอาหาร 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 ประโยคที่ 2 ผมสัญญาว่าผมจะกลับมา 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 ประโยคที่ 3 รถของผมมีปัญหาครับ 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 ประโยคที่ 4 ผมมีญาติอยู่ที่เมืองไทย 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ